เอามาลองกันหน่อยครับได้โปเกมอน ไอวี 0 Shadow ตัวใหม่นะฮะผมก็เลยมาลองดูนะฮะว่ามันใช้งานเป็นไงบ้างนะฮะนี่ก็เป็น โปเกมอน เกียราดอสนะครับได้ Shadow มาหมาดๆเลยนะครับก็เลยมาลองนี่ฮะตัวแรกไปเลยนี่ IV 0เหมือนกันครับเมลเมตันเจอกับสแวมเปิดเปิดมาเราก็แพ้แล้วครับผม เปลี่ยนตัวครับนี่เอาเกียราดอสลงไปเลยนี่ฮะแล้วเกียราดอสของเราท่าแรกเป็น Waterfall นะฮะแล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็น Hydro Cannon ครับ นะฮะต้องกันไว้หน่อยเพราะของเราเป็นโปเกมอนชาโดครับ บอบบางนิดนึงแล้วเขาเปลี่ยนตัวมาหรือเปล่าโอ้โหเป็น วีนางฟ้าครับแล้วผมก็ปล่อยท่า Crunch ไปนะฮะนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนท่านะ ยังเป็นท่า Frustration นะฮะหรือว่าท่าระเบิดอารมณ์อยู่ รอวันที่25นี้ฮะเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนท่าได้นี่ฮะตีไปตีไป ตีไปนะโอ้ยไม่ไหวจริงๆครับวีนางฟ้าแรงเหลือเกินนางฟ้าเพราะฉะนั้นเจอนางฟ้านะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเจอฮะ นี่เอาเมลเมตันไปล่อก่อนครับ แล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่านางฟ้าเมลเมตันน่าจะพอรับไหวอยู่ครับ ปืบแล้วเดี๋ยวเขาคงส่ง ตัวสแวมเพิร์ดลงมานะฮะนี่ฮะปล่อยไปครับเป็น ท่าผาทลายครับ Rock Slide ครับ ปืดปาบ นะฮะแล้วเขามาแน่นอนสแวมเพิร์ดผมก็เปลี่ยนเอานี่ฮะนางเงือกลงไปเลยนะฮะตัวนี้ก็ IV 0นะครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนนางฟ้าน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทนท่าน้ำมาเลย Hydro Cannon นะของเราท่าแรกเป็นท่า Charm ครับ ก็ตีไปครับตีไปครับตีไปครับแล้วก็ต้องเก็บโอ้ยมาอีกรอบแล้วครับ Hydro Cannon มันเร็วจริงๆต้องเปิดโล่เปิดเกราะกันไว้ก่อนครับผม นี่ฮะฟ้าบมาอีกดอกหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าเราตีไปตีไปจนสแวนเพื่อตายแล้วมาดูตัวที่3เขาคือ โอ้โหเป็นมังกรครับทีนี้สบายแล้วครับผมปล่อยท่านางฟ้าไปดีกว่าครับ นี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็ถ้าเขาเป็นท่าแรกเป็นท่ามังกรเพราะฉะนั้นทำอะไรนางฟ้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เขาต้องกัดล่ะครับนั่นแหละฮะโอ้ยอย่างนี้มีโอกาสครับมีโอกาสได้สู้ครับมีโอกาสได้สู้ครับตีไปครับตีไปแล้วเขาปล่อยท่ามาครับผมโอ้โห น่าจะเป็นท่าเหล็กครับ Iron Head นะฮะ ปาบเขาให้ครับโอ้แล้วลงมาเลยลูกพ่อเมลเบตัน IV 0เตรียมปล่อยเลยครับ นี่ฮะนี่ฮะปล่อยท่าต่อสู้ไปครับ ยังไงก็เรียบร้อยครับโอ้ชนะไปได้ครับโปเกมอน IV 0ครับเจอตัวท็อปทั้งนั้นเลยครับสแวมเพิร์ดนะฮะวีนางฟ้าแล้วก็ อะไรนะเดียก้านะครับก็ชนะไปได้ครับโอ้โหนะฮะเดี๋ยวถ้ามีคลิปอื่นๆอีกนะฮะเกี่ยวกับ IV 0เดี๋ยวผมเอามาลงนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแค่นี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ